เคยรู้สึกไหมคะว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยากคุณแม่จับได้ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับร้าน Legend Shop ปัญหาของหนูก็หมดไป มันทำให้การเติมเกมของหนูเป็นเรื่องสันติ หลักฐานไม่เหลือ ปลอดภัย ราคาก็ถูก สะดวกรวดเร็ว ขายกันตรงๆเลยละกัน Legend Shop ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกๆท่านนะ วันนี้ก็อยู่กับผม junqko ในเกม Ragnarok X Next Generation นั่นเองครับ ซึ่งคลิปนี้นะก็เป็นคลิปแจ้งข่าวสารเล็กๆน้อยๆนะฮะ ซึ่งไม่รู้ว่าทีมงานได้ทำการแอบปรับ หรือว่าแจ้งแล้วแต่ว่ามันแจ้งโดยไม่ชัดเจนนั่นเองนะครับ นั่นก็คือเรื่องของรางวัลเช็คอินหรือว่ารางวัลล็อกอินนั่นเองนะครับ ถ้าเพื่อนๆย้อนกลับมาดูนะครับตัวจดหมายในวันที่ 5 มกราคมที่มันอัปเดตไปเนี่ย มันก็จะมีข้อหนึ่งที่บอกว่าแก้ไขปัญหาข้อผิดพลาดของรางวัลเช็คอินรายวันนะ ซึ่งตรงนี้มันก็ไม่ได้บอกรายละเอียดชัดเจนเท่าไหร่นะฮะว่าอะไรที่ผิดพลาดนะครับ แต่หลังจากที่อัปเดตตัวนี้มาเนี่ย มันก็ได้ถูกทำการแก้ไขครับ นี่ฮะ อันนี้คือกระดานเช็คอินแบบใหม่นะครับ ซึ่งบอกเลยว่ามันดีกว่าเดิมนะ มันเป็นเรื่องที่ทีมงานแอบปรับมา แต่มันก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับผู้เล่นนั่นเองนะครับอ่ะก็ถ้าสังเกตดีๆวันเสาร์กับวันอาทิตย์เนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยมันจะเป็นกล่องตัวนี้ครับ จะเป็นพวกกล่องออฟแมวกับกล่องตีบวกนะครับในวันเสาร์อาทิตย์นะ แต่ตอนนี้มันเปลี่ยนให้วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเป็นวันเสาร์ก็จะเป็นของเป็นกล่องมีพวก Basic Headgear Blueprint มีพวก Alloy Pickaxe หรือว่าเป็นพวก อัลบั้มการ์ดขาว แล้วก็วันสุดท้ายก็จะเป็นแบบ Premium Headgear Blueprint นะครับผม ซึ่งก็เป็นของที่ดีมาก แล้วก็วันอาทิตย์ก็จะเป็นคริสตัลนะครับ ตรงนี้เพิ่มไปนะ ไม่แน่ใจว่ามันเป็นแค่เดือนนี้หรือเปล่านะครับ แต่ว่า ต้องรอดูเดือนหน้าอาจจะปรับก็ได้นะฮะ และการที่มันปรับมาเป็นแบบนี้มันดียังไง มันก็คล้ายๆเดิมนี่ครับ เพราะว่ามันเหมือนแค่สลับที่กันหรือเปล่านะครับ คือการที่มันเปลี่ยนตรงนี้เป็นวันเสาร์เป็นวันอาทิตย์เนี่ย มันทำให้คนที่เล่นแบบเติม VIP เนี่ย ได้ใช้ข้อนี้ได้เต็มที่มากขึ้นครับ นั่นก็คือเรื่องของวันเสาร์อาทิตย์จะได้รับรางวัลเช็คอิน 2 เท่านั่นเองนะครับ อันเนี้ยก็จะดีขึ้นมากๆเลยนะฮะสิทธิ์ของ VIP ตัวนี้ เพราะฉะนั้นใครที่เติม VIP ก็น่าสนมากๆ เพราะคุณจะได้แบบหมวก 2 อันนะครับ หมวกพรีเมียมอีก 2 อัน ได้การ์ดขาว 2 อัน แล้วก็ได้ไอตัวจอบขุดแร่เนี่ยอลอยเนี่ยอีก 2 อัน แล้ววันแรกก็มีเป็นตัว basic ด้วย แต่วันแรกน่าจะไม่ทันละนะฮะ เพราะมันผ่านไปแล้วนะครับ แล้วก็คริสตัลตรงนี้อีกนะครับ ก็คูณ 2 ไปนะครับ ก็น่าจะดูดีกว่าไอ้พวก หินตีบวก หรือว่า อะไรพวกนี้นะ เพราะว่าอันนี้คือมันเป็นหินตีบวกที่เป็นแบบขั้น1ด้วยอะราคามันก็ค่อนข้างถูกแล้วมันได้ก้อนเดียวนะหรือคูณ2มันก็อาจจะสุ่มได้โอริอันนึงอีลุอันนึงอะไรอย่างเงี้ยมันก็แล้วแต่ดวงเราด้วยนะครับไอ้พวกนี้ก็น่าจะดูคุ้มกว่า ต่อให้ได้หมวกซ้ำเราก็เอาไปย่อยเป็นเหรียญแล้วก็เอาเหรียญไปสุ่มการ์ดเพื่อเพิ่มค่าประกายหรือเพิ่มแฟชั่นของเราได้การ์ดขาวก็เช่นเดียวกันก็ได้2ใบเลยนะครับโอเคฮะก็คลิปนี้ถือว่ามาแจ้งข่าวสารเล็กๆน้อยๆแล้วกันเผื่อใครที่ไม่ทันได้สังเกตนะครับแล้ว เพิ่งรู้ว่าVIP มันมีแบบเช็คอินเสาร์อาทิตย์2เท่าอะไรเงี้ยครับก็อาจจะทำให้เราได้ใช้สิทธิ์ตรงนั้นได้เต็มที่มากขึ้นนะครับก็เป็นข่าวเล็กๆน้อยๆมาแจ้งให้คนที่ติดตามช่องทราบกันนะหรือใครที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมแล้วยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ